สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แฟนๆของช่อง ผอโจ้ Channel นะครับทาง YouTube นะครับ เรา มาสำรวจนะครับ มาเยี่ยมชม ปราสาทช่างปี่นะครับ อยู่ที่ นะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยฮะที่เห็นอยู่นะครับ วันนี้ น่าจะเป็นคณะเราคณะเดียวนะครับ ที่มาเยี่ยมชมครับ เป็นอโรคยาศาลา นะครับ น่าจะเป็นที่ที่ ที่เอ่อเคลื่อนทัพมาแล้วก็มาแวะพักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยนะครับ อ่าส่งเสียงหน่อยครับ
ค่ะ
เป็นอะไรครับดูอะไรอยู่ครับ
ดูรายละเอียดของปราสาท
รายละเอียดปราสาทนะครับ
มีปราสาทประธาน มีวิหาร มีกำแพงแก้ว
อ๋อ
ประตูซุ้ม แล้วก็สระน้ำหรือบารายนะคะสระน้ำอะไรนะคะ
มาได้นะอ๋อนี่นี่สระสระสระโบราณเลยนะ นะครับสระโบราณอยู่เคียงข้างกับปราสาท
แล้วก็ พบวัตถุโบราณด้วย เช่นพระไภสัชคุรุเป็นพระสำหรับเรื่องของทางยาทาง โรคภัยไข้เจ็บเป็นอโรคยาศาลาค่ะ
อ๋อ
เขาบอกเป็นสถานพยาบาลหนึ่งในสองร้อยแห่งที่สร้างขึ้นเพื่อรักษาผู้เจ็บป่วยในสมัยพระเจ้าวรมันที่เจ็ด
อ๋อ ครับ
แล้วเรามาดูนะคะปราสาทยังมียังมีบริเวณค่ะ
นะครับ เราเราเราเดินไปดู
โอเค
ดูดูไปใกล้ๆว่าเอ่อ ลักษณะของการสร้างนะครับใช้ เขาเรียกใช้
ศิลาแลงค่ะอันนี้
ศิลาแลงใช่ไหมฮะ
เป็นหินศิลาแลง อันนี้น่าจะเป็นทางเข้าค่ะ
หินศิลาแลง อ๋อทางเข้าเดิมเนี่ยเนี่ยทางเข้า
ใช่ค่ะ
นะครับ
น่าจะมาทางนี้
เดี๋ยวเราเราเราไปเข้าทางทางเข้าแล้วกันนะ นะครับ เนี่ยครับเราจะเห็นทางเข้าจากตรง
แต่พื้นที่ที่นี่ยังกว้างอยู่พอประมาณนะคะ
กว้างนะครับกว้างอยู่ นะครับทางเข้า
แล้วก็
เดินเดินเข้าไปเลยครับ เดินเข้าไป ลองช่วยอธิบายครับ
ในก็ตามลักษณะเป็นปราสาททรงสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ มีประตูซุ้มกำแพงเดินเข้าไปนะคะ
อืม
ก็จะมีองค์พระวิหารอยู่ด้านในค่ะ อันนี้เขาเรียกซุ้มประตู
อืม
เป็นซุ้มประตูเหมือน เหมือนปราสาทที่เป็น อันนี้เป็นศิลาแลง
ศิลาแลงเลยนะฮะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เป็นสระบาราย
นี่นี่คือสระสระบารายนะครับอยู่
บางทีก็ใช้แบบเตรียมตัวทำพิธี หรือบางทีก็อาจจะแบบ เขาเรียกอะไรนะ เตรียมตัวเข้าศาสนาพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ขออนุญาต
ครับครับ
นี่ค่ะ ประตูเป็นช่องนี้ค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของปราสาทหินศิลปะขอมค่ะ
ห้องนะครับ โอ้ครับครับโอ้ นี่ครับสภาพด้านในตัวปราสาทครับ
ก็ยังมี
ผมว่ายังก็อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับเนี่ย เนี่ยครับด้านด้านขวามือ
อันนี้เป็นตัวหน้าบันค่ะเป็นกำแพงแก้ว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับขอเก็บรายละเอียดตรงนี้ก่อน นะครับ
เป็นปราสาทไม่ใหญ่มากขนาดกลาง
อ่า
อโรคยาศาลาก็เป็นจุดแวะพักเผื่อเจ็บป่วย
ตรงตรงไหนฮะที่เรียกว่าหน้าบัน
ตะกี้ค่ะนี่ค่ะประตูทั้งหลายหน้าบันค่ะอันนี้ตัวตัวปราสาทตัววิหาร
อ๋อประตู อ๋อ ครับ
เป็นที่แบบ
อ๋อนี่ฮะ
ค่ะ
ให้เห็นเลยรอบๆเลย
บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอโรคยาศาลาก็คือมันเป็นทั้งที่แวะพักแต่ก่อนสมัยก่อนบดยาสมุนไพรค่ะ
ครับ
เจ็บป่วยก็คือหรือว่าคนเดินทับผ่านมาเดินทางผ่านก็สามารถที่จะเลยนะขอยาสมุนไพร เจ็บป่วยก็ได้นอกจากคนในชุมชนแล้วก็
อืม
มีน้ำผึ้งมีน้ำกระสายยามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แล้วก็อันนี้กำแพงแก้วเนาะ
อ๋อ กำแพงรอบเลย
ใช่ที่นี่เป็นศิลาแลงหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราเราไปดูข้างในนิดนึง
โอ้โอ้ตัวตัว
หญ้าสีเขียว
ตัวอโลก็คือต้องข้างในอีกใช่ไหม
ใช่มันก็เป็นเป็น มันเป็นเหมือนศูนย์เนาะมันเป็น
โอ้ก็อ๋อ
มันก็มี แต่หมายถึงว่ามันประกอบด้วย ทั้งเป็นทั้งศาสนสถานด้วยเป็น จุดพักเติมน้ำมันเติมตะเกียง ขนยารับยาหรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็พักรักษาได้ค่ะ เนี่ยค่ะองค์ปราสาทยังมีโครงชัดเพียงแต่ว่าตัวซุ้มข้างบนไม่เหลือแล้ว ขออนุญาตค่ะ อันนี้น่าจะเป็นที่ท่านทำพิธีต่างๆนะเราให้ที่พระสงฆ์
ครับ
ปกติเขาน่าจะใส่เครื่องบวงสรวงแทน ลองดูรอบๆค่ะเป็นกำแพงแก้วค่ะ
ครับเดี๋ยวเราลองเดิน
มันจะเป็นลานค่ะ
เดินดูรอบๆนะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นลาน ส่วนต้นไม้ก็จะอยู่ขอบ นอกที่เป็นชั้นนอกกำแพงแก้วอีกทีนึง สีเขียว สดชื่นของหน้าฝนตัดกับสีน้ำตาลเข้มของศิลาแลงสวยเลยค่ะ
นะครับเรามาดูในมุมมองตรงนี้นะครับ ครับมองเข้าไปนะฮะโอ้โห สวยงามนะครับสวยงามมาก สภาพก็สมบูรณ์นะครับ
อยู่ในชุมชนค่ะหมู่บ้านอยู่ติดติดกันนี้ วันนี้เราดูเท่านี้พอประมาณ
ครับเดี๋ยวผมมาให้ให้เห็นรอบทางนี้นิดนึงนะครับ มาแล้วก็ต้องให้จุใจนิดนึง นะครับ ความสวยงามครับของตัวปราสาท ปราสาทช่างปี่นะครับ ครับผมนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สุรินทร์ปราสาทเยอะจริง